สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะ เฮามีนัดหมายกันนะคะลงสูตรหวยรายวันให้ FC แฟนช่องเฮา ได้พิจารณากันคือเก่านะคะในงวดวันพุธที่11มกราคม2566เนาะค่ะ ของเซียนประโคนชัยนะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของเซียนประโคนชัยเฮานะคะงวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม กะบ่เฮ็ดให้แฟนช่องเฮาผิดหวังกันคือเก่านะคะ สำหรับเลขเซียนประโคนชัย งวดที่ผ่านมากะเข้าจังๆอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับ เลขสายวิ่งสายรูดนี่เข้าดีขนาดนะคะ ห้าน้อยนี่มา ตั้งแต่น้อยพิเศษมาเลยนะคะ จนฮอด หวยลาว VIP กันเลยค่ะแต่ว่าสำหรับเลขจับคู่เนาะค่ะก็มาจังๆบ่เฮ็ดให้แฟนช่องเฮาผิดหวังกันคือเก่านะคะเลขที่เข้าจังๆมาตรงๆเนาะค่ะ ของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะ คือเลข 4554ตัวนี้นะคะ เลขของเซียนกับเขาจังๆเนาะค่ะแล้วก็เลข6996เนาะค่ะเป็นโตเน้นโตเด่นของเพิ่นเลยนะคะเซียนประโคนชัยนะคะท่านผู้ชม ห้าน้อยพิเศษเลขที่ออกนะคะ69เนาะค่ะ6996ตัวนี้นะคะเซียนก็จัดให้เน้นๆเลยนะคะ สำหรับน้อย VIP นะคะ ก็มา5445ตัวนี้คือกันนะคะเป็นตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่นเลยนะคะ แล้วก็เลขของเซียนเฮานะคะแตกไปจนฮอดลาว VIP กันเลยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ เลขที่ออกนะคะ9559ตัวนี้นะคะ เซียนเพิ่นก็จัดให้เน้นๆเลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขเซียนประโคนชัยก็9559ตัวนี้นะคะ กะแตกปังๆเข้าคักเข้าแน่นะคะสำหรับเลขเซียนนะคะ แต่ว่า มื้อนี้นะคะ เฮาก็ได้นัดหมายกับเซียนไว้แล้วว่าจะลงตัวเลขแนวทางดีๆให้ FC แฟนช่องเฮาได้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับงวด วันพุธที่11นี้นะคะก็จะได้เป็นตัวเลขแนวทาง แบบใด นะคะก็เชิญ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้ พร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นจังไดเนาะค่ะกินข้าวแลงข้าวงายไป
นั่งเลยครับนั่งเลย
ค่ะ ค่ะลงให้ก่อนเลยนะคะ
ลงให้ก่อนเลย
ค่ะ งวดนี้เรามีนัดหมายกันนะคะลงหวยลาวหวยฮานอยให้ FC แฟนช่องเฮาเดี๋ยวพิจารณากันคือเก่านะคะในงวดวันพุธที่11นะคะหลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ เลขฮานอยของ เซียนเพิ่นนะคะกับเข้าปังๆคือเก่านะคะ งวดนี้ก็มาตามแนวทางกันใหม่นะคะ ก็เริ่มต้นที่เลขวิ่งเลยนะคะ
ครับเลขวิ่ง ตัวเลขวิ่งมี4
ค่ะ
มี5
มี4มี5แล้วก็
มี9
มี9ค่ะ
ครับผม จับคู่
ค่ะ
คู่ก็มี41
จับคู่มี41ค่ะ
42
42ค่ะ
แล้วก็มี19
19ค่ะ
29
39นะ
2
2
29
ค่ะ29ค่ะ
49
49ค่ะ
59
59ค่ะ
58
58ค่ะ
42อะไรบอก
มี41 42ไปแล้วค่ะ
52ก็มีแล้วแม่นบ่
ยังค่ะมี41 42 19 29
อ๋อ นี่เนี่ยเริ่ม52อีก52อีก
แล้วก็มี52ค่ะ
แล้วก็มี18
แล้วก็มี18ค่ะ
จักชุดล่ะ
9ชุดค่ะ เพิ่มตัวไหนอีกไหมคะ
พอครับแค่นั้นแหละเดี๋ยวเลข3ตัวบัดนี้
ค่ะ ทีนี้ก็3ตัวนะคะ
3ตัวก็มี942
942ค่ะ
152
152ค่ะ
ครับส่วนตัวเลข
2ชุด2หางนะคะเลข3ตัว ค่ะ
แม่นครับ
ค่ะสำหรับงวดนี้เดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะเด้อเลขวิ่งเลขแล่นที่เซียนให้มาในงวดนี้นะคะ มี4มี5มี9นะคะ เลข2โตว9ชุด9หางคือเก่าเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ มี41 42 19 29นะคะ มี49 59 58 52แล้วก็18ค่ะถูกต้องไหมคะเซียน
ครับถูกต้องครับ
ค่ะแล้วก็เลข3ตัวมี2ชุด2หางนะคะคือ942กับ152ค่ะ ถูกต้องนะคะ
ถูกครับ
ค่ะที่นี่ก็เน้นให้ FC เฮาเนี่ยค่ะว่าเป็นชุดใดแน่ในมื้อนี้ค่ะ
ครับผู้เน้นก็ คือ42
เน้นไปที่42ค่ะ
ก็52
52ค่ะ
58
58ค่ะ
ครับเน้น3หาง
ค่ะเน้นน้อยๆกว่าเดิมนะคะงวดนี้
แม่น
ค่ะ3ชุด3หางค่ะและเลข3ตัวละค่ะมักซ้ำกันบ่ค่ะ
3ตัวซ้ำกันเลยครับเพราะว่ามันอยู่ในเลขเจ็ดนะ
ค่ะเสมอภาค ค่ะเสมอภาคเหมือนเดิมนะคะ กะงวดนี้กะให้แตกปังๆยกช่องอีกคือเก่าเนาะค่ะสำหรับ
ครับ
เลขเซียนประโคนชัยเฮาเนาะค่ะ กะ อวยพรให้ FC แฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะเซียนในงวดนี้ก็ได้ใครโชคให้มานคือเก่าค่ะ
ครับธรรมดา หวยฮานอยมื้ออื่นและหวยลาวมื้ออื่นก็ <coughs> ขอให้ FC ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยเด้อขอ ให้ร่ำๆรวยๆปังๆขอให้หวยเข้าปังๆสองตัวสามตัวเด้อสาธุ
ค่ะสาธุค่ะสู้ค่ะ
รวมทั้งแพร่พารวยนำ
สาธุค่ะเซียน ขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงนะคะสุดท้ายก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนมาแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลเนาะค่ะ ของเซียนประโคนชัยเฮานะคะ ในงวด วันพุธที่11มกราคม2566นี้เนาะค่ะเซียนเพิ่นก็จัดให้หน่อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ เลขวิ่งเลขแล่นที่เซียนจัดให้3ตัวนะคะมี4มี5มี9เนาะค่ะ แล้วก็เลขจับคู่เพิ่นก็จัดให้9ชุด9หางคือเก่านะคะ แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นนะคะ เพิ่นเด่นให้แค่3ชุดเองเนาะค่ะสำหรับงวดนี้นะคะน้อยๆเน้นๆกว่าเก่าเนาะค่ะ เลข2ตัวเพิ่นจัดให้มี41 42 19 29 49 59 58 52แล้วก็18นะคะ เลข3ตัวที่เซียนจัดให้นะคะก็2ชุด2หางคือเก่านะคะคือ942กับ152เนาะค่ะ ค่ะ นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของเซียนประโคนชัย เฮาในงวดวันพุธนี้นะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็หยิบจับไปลงทุนไปพิจารณาได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะสุดท้ายทั้งช่องก็ขออวยพรนะคะให้ FC แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงหมานนะคะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ